เปิดเลยอื้อ สี่ชั้นสี่ชั้นจ้ะ นี่คือได้ ผลงาน เราก็จะมากลับโอ้ยหัวหักหมด อุ๊บ อือ หัวเบเลย นี่จ้ะมันก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยเละหมด <laughs> รุดหมด รุดทำแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ย่าดาวนอร์เวย์มาละจ้า มาจ้ามา จิพามาทำถั่วงอกเพาะถั่วงอกคอนโด มาซ้อมคลิปจ้ะเพราะทำไว้ไว้แล้วตอนแช่เม็ดแช่อะไรน่ะ ไปหลงลบคลิปอันตอนที่วิธีเพาะวิธี แช่เม็ดจ้ะ เลยจะมาส่งคลิปกันเลยมาทำให้ดูเนาะจ้ะทำข่าวๆอ่ะเนาะจ้ะมาดูกันจ้ะมา ดีกว่าอยู่เฉยพี่น้องมาทำกินกันจ้ะมา ตอนแรกเราก็แช่เม็ดไว้คืนนึงจ้ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนน้ำสามน้ำแล้วก็ดูว่ามันเป็นเกล็ดกระสีมันหมดยัง ว่าน้ำหายขุ่นแล้วก็แช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ แปดชั่วโมงหรือว่าถ้าเราอยู่ต่างประเทศอากาศมันเย็นก็คืนนึงก็ได้จ้ะแช่ก่อนนอนตื่นเช้ามาเราก็มา เอาออก เสร็จแล้วเองก็วิธีเพาะก็นี่แหละจ้ะ เอาตะแกรงนี่ลงไป นี่แค่ตัวทดลองให้ดูเฉยเด้อจ้าอันจริงๆนั่นยาดาวเก็บไปแล้วทำคลิปหาย อันตอนเพาะนั่น หลงลบคลิปไงรู้ ก็เลยถังค่าจ้ะ ที่มาลงคลิปเราหาคลิปไม่เห็น <laughs> ที่นี่เราก็ นี่สมมติว่าถั่วงอกเองเพาะเองแช่น้ำเสร็จแล้วเองก็ถุงมาแล้วเองกับเราเองก็โรยลงไป ให้ทั่วอย่างงี้จ้ะอย่าให้เทินกันได้ ลาดให้มันนั่นกัน เราเองก็จะปิด ด้วยตะแกรง ที่อันนึง แล้วก็ปิดด้วยอันนี้ซ้ำจ้ะแล้วก็ แล้วเราก็จะวนใส่ไปอีกใส่เม็ดถั่วลงไปอีก จนให้ได้ บางคนก็เพาะสี่ชั้นแล้วแต่เม็ดถั่วงอกเราจ้ะบางคนก็สี่ชั้นบางคนก็ สามชั้น ถ้าใส่ผ้าน่ะมันเวลาเองทำน่ะมันทำยากจ้ะเวลาความสะอาดมันเหนื่อย นี่เราก็ใช้ตะแกรงนี่แทนผ้าเลย ขอโทษละหลายจะทำคลิปอันตอน วิธีพาทำหายเนาะ นี่จ้ะที่นี่ใครที่ทำหลายชั้นก็ ใส่ลงไปอีกแล้วก็เอาตะแกรงนี่ใส่อีกว่าตอนจบเองก็สมมตินี่เป็นผ้านะจ้ะเองก็เองเป็นตะแกรงเนี่ยตะแกรงลงปิด แล้วก็สมมติอันนี้เป็นผ้าเองก็ผ้าคลุมไว้งี้ แล้วเองก็มาเปิดรดน้ำเวลารดน้ำ ถั่วงอกเราก็ได้หนึ่งที่ทำไว้กันหนึ่งคืนแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ที่ย่าทำไว้เอาผ้าปิดไว้จ้ะ ย่าทำท้องถัง นี่มาอัปเดตกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอามาตั้งนี้เนาะใกล้ๆนี่ที่เนาะจ้ะ จะเราก็มา มารดน้ำกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เอามาใส่นี่ ให้มันมืดมืดมืดหน่อย นี่จะมาดูผลงานกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หนึ่งคืนเป็นยังไงมาดูกันพี่น้อง นี่จ้ะ นี่คือหนึ่งคืนจ้ะเริ่มออกราก หนึ่งคืนแหละ โอเคดูนานไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามันถูกแสง ทีนี้เราก็จะมารดน้ำเขา น้ำก็เอาอุณหภูมิห้องเราพี่น้อง น้ำก็เอาอุณหภูมิห้องเราด้วยจ้ะ รดน้ำไป รดน้ำให้ทั่วถึงจ้ะ โอ้ลืมเอาถังออกจากไอ้นั่นออกจากถังจ้ะพี่น้อง ลืมจ้ะ รดเราก็เอาออกได้เนาะ นี่จ้ะรดน้ำก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ปกติยาดาวเจียวไอ้ ตะกร้าออกจากถังก่อน วันนี้ไม่ได้เอาออกลืม นี่จ้ะประมาณนี้จ้ะ เอาน้ำทิ้งก่อน <laughs> ลืมเอาน้ำออกจากถัง เอาถังเองออกจากถัง นี่ก็ใส่ต่อจ้ะ อันนี้มาใส่ต่อกับคืน เอาลงถังกับคืน แล้วเราก็เอาผ้าปิดจ้ะพี่น้อง เราก็จะเอาผ้ามาปิดเขา คืนที่สองนี่ถ้าใครอยากให้มันอ้วนๆก็หาผ้าปิดเติมด้วยจ้ะพี่น้องเนอะ ยาก็ปิดแค่ประมาณนี้จ้ะ ที่นี่ก็ เอาไปไว้ที่เก่า นี่จ้ะแล้วก็เอาถุงมาคลุมคือเก่ามาดูถั่วงอกกันต่อจ้ะพี่น้อง นี่ ครบสองคืนวันนี้ละจ้ะ มาดูกันต่อเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เอายกถังไปรดน้ำพอ มารดน้ำกันจ้ะมาเด้อมาช่วยกันรดน้ำถั่วงอกอีกจ้ะ เอาตะแกรงไปลองก่อนให้ตั้งจ้ะ มาดูกันที่มันเป็นไง เอาผ้าออกก่อนจ้ะผ้าขึ้นที่สองต้องเอาผ้าทับอยากให้อ้วนก็ต้องเอาผ้าทับจ้ะ มาดูกันว่ามันจะอ้วนไหมเนาะ โอ้ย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 พี่น้อง นี่จ้ะ นี่คือสองคืนพอดีเลยจ้ะ ทีนี้เราก็จะรดน้ำมัน รดน้ำถั่วงอก พยายามจะไม่ให้ถูกแสงมากจ้ะมันจีเขียวมันจีแดงจีดำ พยายามให้มันรับแสงน้อยที่สุดแล้วก็รดน้ำให้เร็วให้นั่นที่สุดจ้ะ ถ้าเราเออพยายามให้ก็ถูกแสงได้ถั่วงอกมันก็จีขาวอ้วน ที่อ้วนนี่ก็ อยู่ตรงทับจ้ะ พอขึ้นที่สองนี่ต้องหาของผ่าชุบน้ำหนาๆมาทับไว้ รดน้ำไปเรื่อยๆอย่างนี้จ้ะ แต่ความขาวอวบขาวนี่เราก็ต้องพยายามให้ถูกแสง ที่เขาว่าถั่วงอกทำไมมันเขียวมันแหล่หนึ่งก็เม็ดอาจจะเม็ดจีลาจีอะไรให้มีเชื้อรา สองก็อยู่แต่ เราให้ถูกแสงไหม รดน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าที่ว่าเราต่อดูน้ำข้างล่างนี่จ้ะว่ามันเย็นยัง ถ้าน้ำเย็นตามที่เราลดตามเราเราลดแล้วก็แสดงว่าก็โอแหละ รดน้ำไปงี้จ้ะ น้ำก็อุณหภูมิในห้องเนี่ยจ้ะ คืนที่สองแล้วสองวันสองคืนแล้วจ้ะ จีประมาณนี้ โอเคจ้ะแค่นี้ก็พอละเดี๋ยว ถูกแสงมากเดี๋ยวก็จีนั่นเนาะจ้ะ จีเอ เขียวมันก็จีดำสีแดง ตอนนี้ถั่วงอกเราก็ครบสี่วันสี่คืนแล้วพี่น้อง นี่จะมาเปิดดูมารุ่นละกันจะมามาเปิดกัน สี่วันสี่คืนแล้ว รู้สึกว่าถุงยางพูนๆคัก โอ้โอ้ผ้าแอนตกที่คุมมันตกละ ที่คุมตก จ้ะพี่น้อง นี่คือว่า สี่คืนแล้วจ้ะ ถูกแดดเหลืองไปเลยข้างบนชั้นบนจ้ะ รดน้ำมันข้างล่าง เดี๋ยวมาดูกันต่อจ้ะ มาดูกันพี่น้อง สีชั้น ก็จะประมาณนี้นะ จ้ะ เปิดเลยอือ สีชั้นสีชั้นจ้ะ นี่คือได้ งาม เดี๋ยวเราก็จะมากลับโอ้ยหัวหักวะ อุ๊บ โอ้ หัวเบเลย นี่จ้ะมันก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยเละหมด รุดหมด รุดทำแล้วจ้ะ จะออกมาประมาณนี้จะสีขึ้นแล้ว
แล้วฟันออกมาข้างบนนี้ ทีนี้เราเอาไปข้างหน้าตรงนี้ แยกแอร์บล็อกแยก Litt
นี่
Her så var det du og ned. Tretten. Komme. Tolv.
ร้อยพันปีหนึ่งร้อยหนึ่งพัน
Ja.
นี่จ้ะถั่วงอกที่ทำได้หนึ่งถังจ้ะ งามไหมจ้ะ นี่คือเก็บได้แล้วล้างได้แล้วเสร็จแล้วจ้ะ อันนี้อีกถังหนึ่งจ้ะอยู่ในนี่ที่ยังไม่ได้เก็บแช่ไว้ อันนี้คือถิ่นอันที่เสียมัน เม็ดที่เสีย นี่จ้ะก็จิประมาณนี้แหละ งอกงามย่าดาวจ้ะ ถั่วงอกคอนโดลองเพาะกินดูเด้อจ้ะพี่น้อง ลองเพาะกินกันจ้ะ ในสถานการณ์แบบนี้อยู่บ้านเฉยๆก็เพาะกินกันไปจ้ะวิธีทำก็ ดูตามย่านะทำนะจ้ะ หรือใครจะไม่ทำคอนโดก็ได้ ที่มันอ้วนๆอย่างกันนี่เพราะว่า ย่าเอาผ้าคลุม หลายชั้นจะให้มันนักใครๆอยากมันอ้วนพอคืนที่สี่เราก็เอาออกให้มันดีดตัวขึ้น เพราะว่าเราคุมมันมากหลายต้นมันก็จะงิกจะงอ พอคืนที่สี่คืนสุดท้ายน่ะเราก็เอา ผ้าที่คลุมนักทับนักๆออกผ้าชุบน้ำทับไว้น่ะ ย่ารดน้ำวันหนึ่งสองครั้งจ้ะ นี่แหละประมาณนี้เพราะง่ายๆกินกันเองด้วยจ้างั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้า ไปติดตามกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้า เข้ามาดูคลิปอื่นๆกันได้เด้อจ้าย่าดาวลงคลิปไว้หลายอยู่จ้าเข้ามาดูกันได้